เร็วขึ้นหรือเปล่านะครับจะชิงเดินด้วยโอ้พิชิตสิงห์เกี่ยวได้โอ้โหเอาดูนะครับว่าเกมแบบนี้เปิดแบบนี้นะครับออกอาวุธกันเต็มตัวมีจิ้มท้องจิ้มหน้าไม่สนนะครับหนึ่งอำนาจนี่ก็มีศอกคอยบวกเหมือนกันประมาทไม่ได้นะครับพิชิตสิงห์
อุ้ย มาหลายอย่างเลยครับพิชิตสิงห์แข้งขวาไปครับหนึ่งอำนาจอ้าวมา ลูกนี้สวยครับหนึ่งอำนาจอ้าวล็อกตีได้ไหมคีบ โอ้โหผัดกันรุกผัดกันรับนี่ถือว่าใกล้เคียงกันมากแหละครับแข้งขวาซ้ายคืนไปหมัดมายัดเข่าวงในล็อก ตีได้ไหมหมายถ้าล็อกอย่างเดียวจับอย่างเดียวไม่ตีกรรมการแยกเลยครับ
หนึ่งอำนาจก็ไม่ยอมตีง่ายครับกดแขนไว้ครับแข้งขวาของหนึ่งอำนาจแข้งขวาอีกทีหนึ่งแข้งซ้ายโต้คืนมาครับหมัดขวายัดเข้าไป วงในพยายามจับพยายามกด ยังตีไม่ได้ครับหนึ่งอำนาจจะยกแข้งยกขาขึ้นมากันเอาไว้ครับ
คือว่ามีลูกขวางตลอดนะครับอ๋อมาดูกันเริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วนะครับพิชิตสิงห์เบียดเข้าไปหนึ่งอำนาจก็มีแข้งขวาคอยโต้หนักๆนะครับเตะขวาต่อยขวามีศอกบวกด้วยโอ้โหจังหวะการจับนะครับจะขวางก็ยังตีไม่ถนัดแล้วครับมาถึงตอนนี้นะครับ
นี่แหละครับที่เขาเรียกว่ามวยถูกคู่ครับ แข้งคนละทีครับ แข้งคนละที เสียหลักขาอ่อนไปนิดนึงนะครับหนึ่งอำนาจ ยกนี้ยกที่3เท่านั้นครับ โอ้โหการซ้อมทั้งคู่นี่ต้อง 100% แหละครับถึงกล้าเร่งในช่วงต้นๆแบบนี้ครับเดินพิชิตสิงห์ ชวนทะเลาะวงในล็อกได้หนึ่งอำนาจเจอขวาง ยังตีไม่ได้นะครับทั้งคู่วงในแยกเลยครับ
ขยับเข้าไปครับแข้งขวาหมัดขวาคอยจิ้มคอยดักเอาไว้นะครับหนึ่งอำนาจโอ้ขวางลูกนี้ครับขวางลูกนี้แล้วตีครับพิชิตสิงห์ตีขวาเข้าไป พยายามเดินจับในเลยครับนอกก็มีหนักๆครับส่วนหนึ่งอำนาจพยายามอาศัยจังหวะชิงออกก่อนครับแข้งขวาเตะติดเบรกเอาไว้ครับเจอหมัดคืนมาอ้าวหมัดอีกแล้วครับบวกอ้าวโดนก็บวกคืนสิครับแบบนี้ครับ
เอาละครับแลกกันแบบใครดีใครอยู่นะครับวงในนี่พอจับได้ตีได้ล็อกได้สวยๆนี่โอ้โหพิชิตสิงห์นี่ตีเจ็บนะครับหนึ่งอำนาจไม่สนนะครับพยายามจะเดินออกแข้งขวาแข้งขวานี่เนียนเหลือเกินนะครับออกนี่แรงๆทั้งนั้นนะครับแล้วก็มีหมัดด้วยพิชิตสิงห์ก็ไม่สนนะครับพยายามจะเบียดเอาดูนะครับโดนเหมือนกันไม่ใช่ไม่โดนนะครับแต่ก็ยังมีลูกขวางสู้ครับโอ้โหตอนนี้ไม่รู้ใครเป็นใครใครอย่ายุบอย่าย่นก่อนแล้วกันครับ
นวมซ้ายพยายามจะป้ายหน้าไว้ครับหนึ่งอำนาจเอ้าหนึ่งอำนาจคืนไปจากพิชิตสิงห์ครับ โอ้โหชกเหมือนโกรธกันมาอ้าวซ้ายซ้ายไม่บังไม่ได้นะครับโดนไปบวกศอกเลยครับหนึ่งอำนาจล็อกอ้าวพิชิตสิงห์คีบคืนคีบคืนตีได้ไหมมาในช่วงท้ายปลายยกที่3ครับ โอ้โหผลัดกันเอากระโดดซ้ายไปครับหนึ่งอำนาจ ล็อกตี หมุนมา พยายามจะพาไปทิ้งครับหมดยก3ก่อน
ท้องอืดจุกเสียดแน่นผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาตั้งแต่ดั้งเดิมมอบเงินรางวัลผู้ชนะคู่ต่อสู้ น็อกคู่ต่อสู้ด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยมอบ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้กับผู้ได้รับบาดเจ็บแผลแตกเข็มละ500 บาทครับ
3 ยกที่ผ่านมานั้นถือว่าเป็น3ยกแห่งคุณภาพเลยนะครับมาดูกันยกที่4นะครับมาอีกแล้วนะครับแข้งขวายาวๆนะครับของหนึ่งอำนาจนี่ออกได้น้ำได้เนื้อเลยนะครับมาดูว่าพิชิตสิงห์เองวงในก็ถือว่าปล้ำได้ดีนะครับโดยเฉพาะขวางได้นี่โอ้โหตีเจ็บเหลือเกินว่าตอนนี้เอาดูนะครับพยายามจะเบียดจะแลกกันโอ้ยทำท่าจะหยุดจะยุบเอาดูนะครับว่าจะเร่งได้หรือเปล่านะครับหนึ่งอำนาจก็พยายามจะเบียดจะชนเหมือนกันแต่ว่าพิชิตสิงห์ก็ล็อกเอาไว้ก่อนครับ
ทั้งคู่นี้ถือว่าระบบการป้องกันตัวใกล้เคียงกันครับไม่ค่อยป้องกันตัวทั้งคู่ครับ ล็อกหนึ่งอำนาจจังหวะที่หนึ่งอำนาจสาดแข้งนี่พิชิตสิงห์แกไม่บังเลยเนี่ยครับไม่ค่อยบังครับอ้าวซ้ายซ้ายแข้งขวาคืนมาครับหนึ่งอำนาจวงในล็อกยกได้ไหมครับมายกไม่ได้กรรมการก็ต้องแยกเลยครับ
ประเภทเปิดเกมหมูไม่กลัวน้ำร้อนทั้งคู่ครับแข้งขวาเตะเข้าไปครับโอ้โหเต็มเต็มแข้งเหมือนกันนะครับขวาแล้วเนี่ยครับพยายามตีเข่าขวามาครับพิชิตสิงห์ ขยับเข้าไปครับหนึ่งอำนาจแข้งขวาเตะอีกแล้วโดนแข้งนี้หน้าตาเยเกแต่ก็เทคู่ต่อสู้ล้มเหมือนกันครับ
โดนแข้งขวาเข้าไปแต่ละดอกนี่โอ้โหสะดุ้งทุกครั้งนะครับพิชิตสิงห์เอายังกัดฟันบวกหมัดอยู่มาดูกันที่วงในเตะได้เตะไปนะครับพิชิตสิงห์บอกอย่าให้ผมจับได้โอ้โหพอจับได้ตีได้นี่เสียงเชียร์ก็หึมเวทีเลยครับ
เป็นนักชกที่มีหลายก๊อกโอ้ยโดนแข้งขวาไปอีกแล้วครับ พิชิตสิงห์กัดฟันครับบวกวงใน ขึ้นคอได้ไหมมากดแขนไว้ก่อนครับหนึ่งอำนาจทั้งคู่นี่ตอนนี้น่าจะเจ็บตัวพอๆกันแล้วครับเอาหมัดสวนหมัดไป หนึ่งอำนาจโดนแล้วอย่ายุบอย่าย่นให้เห็นนะครับ
อ้าวในครับแยกก่อนครับ พิชิตสิงห์นี่แกไม่สนใจแข้งของหนึ่งอำนาจเลยครับเตะมาแกต่อยสวนเลยครับ ถีบไว้ก่อนครับ อ้าวนี่ครับศอกพยายามปักเข้าไปหนึ่งอำนาจว่ายังไงครับขวางไว้ก่อนถีบไว้ก่อนครับหมัดขวาครับ ตีไม่ตียังไม่ตีตีขวาครับก่อนจาก
โอ้โหเรียกว่าโดนไปเยอะเหมือนกันนะครับพิชิตสิงห์แต่พยายามจะฮึดอยู่โดยเฉพาะแข้งขวานี่โดนเข้าไปแต่ละเม็ดนี่ถึงกับสะเทือนสถานไปเลยนะครับแต่ว่ายังมีหมัดดูพยายามจะขวางจะตีเอาดูว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับพอตีได้นี่เสียงเชียร์นี่มาทันทีนะครับโอ้แฟนมวยก็รออยู่นะครับลูกขวางของพิชิตสิงห์ครับ
วันนี้หนึ่งอำนาจเจอขวางยกมาครับอ้าวเสียบเสียบต้องต่อเนื่องเอาเสียบเอาละครับมาพิชิตสิงห์เริ่มจะแทงได้โอ้แต่ว่าเนี่ยครับจังหวะสุดท้ายครับหนึ่งอำนาจจะตั้งไว้
ที่5ครับ ยกที่5ยกสุดท้ายครับเดี๋ยวดูครับคู่นี้อะไรจะเกิดขึ้นครับเดินครับต้องเดินแล้วครับติดติดเข้าไปครับพิชิตสิงห์ครับ
ไม่ว่ามียาฉีดมาแล้วนะครับ 200,000 บาทเลยนะครับให้กับพิชิตสิงห์ในยกนี้นะครับพยายามจะเบียดต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำในโอ้โหแต่ว่าไม่ประมาทเลยนะครับ ล็อกเอาไว้ก่อนเลยนะครับหนึ่งอำนาจ
ดู จังหวะฝีมือของหนึ่งอำนาจครับจะคุมอยู่ไม่อยู่ครับ ยกสุดท้ายต้องต่อเนื่องเลยนะครับมีเท่าไหร่ต้องใส่แล้วครับพิชิตสิงห์เพราะว่าในช่วงยก4นี่มีหลายจังหวะไปออกอาการสะดุ้งเลยครับหมัดขวางไว้ เริ่มจะขวางไม่ค่อยอยู่แล้วครับพิชิตสิงห์
เดินเข้าไปครับ ลุยอย่างเดียวครับ ยกสุดท้ายครับ หวดลูกนี้ไม่โดน เจอแข้งมาอีกแล้วโอ้โหวันนี้รับเยอะเหลือเกินครับจังหวะแข้งขวาของหนึ่งอำนาจที่พิชิตสิงห์โดนไปพยายาม ชูนวมขอสงบศึกแต่พิชิตสิงห์ไม่ยอมครับพอหลุดปุ๊บโดนทำโทษอีกแล้ว
โอ้หนึ่งอำนาจนี่วันนี้มาแข้งขวาแม่นเหลือเกินนะครับแล้วก็หนักแรงทุกลูกแต่จังหวะที่พิชิตสิงห์เองก็ไม่บังด้วยนะครับพอโดนเข้าไปเยอะๆนี่ออกอาการสะดุ้งออกอาการยุบให้เห็นทำให้หนึ่งอำนาจนั้นชกง่ายขึ้นเลยนะครับมีจังหวะคอยถีบคอยแทงวนออกไปรอบเวทีนะครับตอนนี้ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจไปแล้วครับ
สำคัญมากนะครับการป้องกันอาวุธคู่ต่อสู้ครับ ทีสองทีมันอาจจะทนได้ครับพอย้ำไปที่เดิมบ่อยๆสัก 5-6 แข้งนี่ โอ้โหพละกำลังที่มันมีมาเต็มถังเต็มที่ครับมันก็ลดน้อยถอยลงไปครับ วันนี้พิชิตสิงห์นี่ไม่ค่อยบังแข้งนะครับ โอ้เนี่ยครับเจอ รวบเก็บอาวุธไว้ก่อนเลยครับ เวลายังเหลืออีก1นาทีกับอีก10วินะครับ แต่ดูการเดินมวยนี่แม่ช้าลงไปเยอะครับพิชิตสิงห์
ขยับเข้าไปครับนาทีกว่าๆครับ เสี้ยววินาทีสุดท้ายก็เกิดอะไรขึ้นได้ครับนี่นาทีกว่าๆก็ยังมีเวลาครับไม่ถึง1นาทีแล้วครับ แต่ว่าดูช้าแล้วครับพยายามสับเข้าไปครับยังมีหือมีอืออยู่นะครับพิชิตสิงห์ ถ้ายังสู้ก็ยังมีรู้แล้วครับมองเวลาแล้วครับหายใจเข้ายาวๆครับ เอาอีกหรือเปล่าครับพิชิตสิงห์ ขยับอีกหน่อยก็แล้วกันครับหมัดนั่นนะเจอแข้งสวนนะครับทางปืน
เอาละครับโค้งสุดท้าย30 วินะครับพยายามจะออกแข้งแล้วก็สาวหมัดเป็นการใหญ่ ต้องล็อกเอาไว้ก่อนแล้วครับหนึ่งอำนาจเวลายังเหลือนะครับยาฉีดนี่ก็ 200,000 บาทโอ้โหวันนี้นี่นะครับฮุกซ้ายเอาโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนแต่ว่าต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้นะครับ
ว่ามาเร่งต่อยหมัดในช่วงท้ายปลายยกสุดท้ายครับ โอ้โห น่าจะเหวี่ยงตั้งแต่ต้นยก5ครับเอ้าแม่กระโดดถีบไปเลยครับ การเข้ามวยยังหลวมอยู่นะครับพี่สิงห์ ก็คงจะต้องไปเสริมเติมแต่งแล้วครับอายุยังน้อยครับนักสู้จากจังหวัดชลบุรี ยกสุดท้ายหมดแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับเกมจบทุกอย่างจบนะครับนี่ถือว่าเป็นภาพที่สวยงามครับ ก็กอดคอไปเนี่ยแหละครับไปส่งที่มุมเลยครับ เดี๋ยวดูการชูมืออย่างเป็นทางการนะครับ คู่ต่อไปลูกกอกเพชรกับเพชรสองเลด้วยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่เดือดครับ สุดท้ายท้ายสุดครับ ก็ไปที่มุมแดงครับหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนพิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยไทยไป วันนี้ก็ถือว่าเปิดหัวด้วยความสนุกเร้าใจเลยครับศึกเพชรยินดีของเราครับ หน้าตาใส